ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tamm Jai Channel ทำทุกอย่างตามใจด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวลิปสติกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสมากๆนั่นก็คือ Maybelline New York Vinyl Ink นะคะ ก็คือเขาบอกว่าติดแน่นทนนานใช่ไหมเราก็จะมาลองกันแบบละเอียดยิบนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่เหมือนที่คนอื่นรีวิวกันมาก่อนทุกคน เพราะว่านัดทดลองละเอียดมากว่ามันใช้กับลิปสติกตัวอื่นแล้วมันจะติดทนนานจริงไหม มันจะอยู่ได้ สิบหก ชั่วโมงจริงหรือเปล่า นอนตื่นมาแล้วจุบปุ๊บมันจะหลุดไหมจูบนานๆแล้วจะลอกหรือเปล่า มันจะเป็นขุยไหมนะคะ แล้วข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างบอกหมดละเอียดมาก ไปดูกันได้เลยค่ะ มาทุกคนมาลองลิปกันนะคะ ซึ่งสีสองสีที่นัทเลือกมาจริงๆมีอีกสีหนึ่งนะ เดี๋ยวจะบอกทีหลังอะวันนี้เลือกมาสองสีนะคะที่รู้สึกว่าเป็นเรามากๆเลยนะคะ ก็คือน้องอันที่หนึ่งนะคะ เป็นสีอมส้มๆแบบนี้นะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์หกนะคะ แล้วเอ้ยหกสิบ แล้วก็อันนี้เบอร์ห้าสิบนะคะ หลอดก็จะเป็นประมาณนี้ อืมเหลี่ยมๆ ซึ่งน้องเอามาต่อกันได้ด้วยนะทุกคน นี่ ถ้าเอามาต่อกันก็จะเป็นคำว่าไวนิลเหมือนกันนะคะอ่ะสีแรกนะคะ เป็นสีที่ชอบมากก็คือน้องเบอร์หกสิบนะคะ Mischievous ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ Miss Mischievous สีหัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็สี เดี๋ยว จึ๊ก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  นี้นะคะ น้องมีความเงาอ่าทาหนาๆให้ดูข้างหนึ่งนะคะ มันจะได้เห็นว่าสีน้องเข้มข้นมากได้ ไวนิลก็จะมีความ shine นิดนึงนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันแบบ shine ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ ทาบนปากแล้วมันก็ไม่ได้วิ้งขนาดนั้นกับสีนี้นะ หกสิบ สีอ่อน ถามว่ามันแบบ ทำให้มันเป็น blend blend ได้ไหมนะ มัน blend ได้นะทุกคน เดี๋ยวจะ blend ให้ดู นี้นะ แต่ต้องรีบหน่อยนะ รีบเกลี่ย เพราะว่าน้องเขาแบบเซ็ตตัว เร็วนิดนึงนะคะ ก็พอเกลี่ยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีละมุนละม่อมแบบนี้เลยนะทุกคน อ่ะ สีน่ารักมากๆ ถ้าแบบสาวหวานๆเนี่ย รีบเกลี่ยนะคะ รีบเกลี่ยรีบไป ถ้าเกิดอยากจะได้แน่นตึ๊บก็ประมาณนี้ สวยละมุนมาก และความติดทนนานนี่คือแบบ <gasps> ทึ่งมากทุกคน แบบคือลิปแพงๆต้องหนาวแล้ว ตอนนี้ต้องหนาวแล้วนะคะ สีที่สองนะคะ เป็นสีเบอร์ห้าสิบ Wicked ก็คือ อ่าอ่าอ่าลืมลืมลืมเขาบอกให้เขย่าห้าวิก่อนใช้นะคะ ซึ่ง อ่าอ่าอันนี้เขย่าก่อน นี้นะคะ เดี๋ยวจะทาหนาๆให้ดู น้องหัวใจนี่จะทาหนาๆให้ดู จะได้เห็นว่ามันแบบเข้มข้นแค่ไหน คือจริงๆอ่ะ ในตัวไอเนี้ยมันดูเงาเหมือนกันนะ แต่ว่า ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ เห็นปะ มันมีความเงาอยู่นะ แต่ว่าพอทาบนปากแล้วเนี่ย มันไม่ได้เห็นความเงาเยอะขนาดนี้ เพราะส่วนตัวนั่นเองเนี่ยไม่ได้ทาหนานะคะ แล้ว แล้วการทาหนามากๆเนี่ยมันก็จากการทดลองนะทุกคนบอกตอนนี้เลย จากการทดลองนะนะทาหนาๆแบบเยอะๆอ่ะ พอยิ้มเงี้ย มันก็แตกทุกคน หลังจากที่มันเซ็ตตัวแล้วพอยิ้มปุ๊บแตก คือไม่ได้แตกร่วงนะหมายถึงเป็นร่องริมฝีปากนะค่ะ คือทาเยอะมากจนมันเห็น เห็นความเงาชัดเจนอ่ะ มันก็ อันนี้ลองเกลี่ยดูนะ มันก็จะแตกทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย หวังความเงาแบบวิ้งวังขนาดกลอสได้ไหมไม่ได้นะคะ นี่พอเกลี่ยแล้วสีสวยมาก อันนี้เห็นปะน่ารักแล้วจะบอกว่าหวานได้แซ่บได้นะคะ ฝอได้แล้วก็เกาหลีได้ อืม ดีเลิศ รอเซตตัวหนึ่งนาทีนะคะ เราก็จะสามารถขยับปากได้ <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะ ก็ทาแล้วเป็นประมาณนี้ เห็นปะ อันนี้มันจะดูมีความวิ้งวิ้ง ทาเยอะๆเนี่ยมันจะมีความวิ้งวิ้งเห็นปะ แต่ว่าพอทาแบบเกลี่ยๆนะ มันจะไม่ค่อยเงานะคะ มันจะไม่ค่อยเห็น เห็นปะ มันจะไม่ค่อยเห็นความเงาเท่าไหร่ แต่นัดลองทาแล้วมันไม่แห้งนะทุกคน ไม่แห้งไม่แตกเลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นสีแรกนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูเบนๆด้วยแล้วก็ทั้งปากด้วย อันนี้คืออันนี้ที่เรายังไม่เขย่าเพราะอะไรรู้ไหม จะทดลองให้ดูว่าไม่เขย่าแล้วทาได้ไหมนะทุกคน ก็คืออันนี้ยังไม่ได้เขย่านะทิ้งไว้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบหกแล้วนะคะทุกคน นัดอัดคลิปช้ามากเลยนะ แล้วดาไม่เขย่าตั้งแต่วันที่สิบสามนะคะ สามวันแล้วที่ไม่ได้เขย่าน้องนะคะ ก็จะลองปาดเลย ซึ่งจริงๆแล้วปาดไปแล้วนะอันเนี้ย ก็คือยังไม่ได้เขย่า ยังไม่ได้เขย่ามันก็ใช้ได้นะคะ <laughs> ลองแล้วว่ามันใช้ได้ แต่ว่าถ้าเขาบอกให้เขย่าจะเขย่าก็ได้ทุกคน อ่ะ อันนี้ลองทาเบนๆก่อนนะ ส่วนใหญ่เราจะชอบทาลิปน้อยๆนะคะ แบบถ้าหวานๆก็คืออ่ะรีบเกลี่ยทุกคนรีบเกลี่ย อย่าพูดเยอะ ทาน้อยๆแล้วได้แบบนี้นะคะอืมจริงๆแล้วชอบสีที่เขาแบบว่าสีข้างในตรงกับสีปกข้างนอกนะ เพราะว่ามันดูง่ายทุกคน เราไม่ได้มีลิปแท่งเดียวนะคะ จะมาแหงนดูข้างล่างทุกอันมันก็ลำบากใช่ไหม อันนี้อย่างเงี้ยดีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทาน้อยๆก็น่ารักมากๆนะคะ เบนขอบปากให้ฟุ้งๆได้มันยังพอมีเวลาให้เกลี่ยอยู่นะ อืม ทาไปแล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะน้อยนะ ก็ยังหนึบๆนิดนึงมันจะมีความหนึบนิดหน่อยจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอน้อยๆก็จะรอเซตตัวหนึ่งนาทีนะคะ ถ้ามันเซตตัวแล้วก็จะไม่หลุด อ่ะเดี๋ยวเรามาจุ๊บกันว่ามันไม่หลุดจริงหรือเปล่า จะจุ๊บทุกเลเวลเลยนะคะ มา น่าจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวจะจุ๊บให้ดูนะคะ หลังมือเปล่าๆนะทุกคน อืม อ่ะ จุ๊บไปสามจุ๊บแล้วนะคะ ให้ดูชัดๆ ไม่ติดนะทุกคน ไม่ติด ไม่ติดแต่คือตรงที่จุ๊บเนี่ยมันมีความเงาออกมาน้อยๆนะคะ มัน มันออกมานิดเดียว เพราะว่าเราทาไปน้อย แล้วก็ตอนนี้ฟินิชก็คือไม่ได้ ไม่ได้เงามากนะทุกคน มัน มันไม่ได้รู้สึกเงาใช่ไหม แต่ว่าปากไม่ได้รู้สึกแห้งนะคะ แล้วก็มีความ หนึบนิดๆนะคะ อืม หนึบนิดๆ ไม่ได้ ไม่ได้รำคาญมากอะไรนะ แต่ว่ามันจะรู้สึกหนึบๆเวลาพูดพูดอะ นิดนึงอะมันเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในตรงเนี้ย นิดนึงนะคะ นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะลองทา อุ้ยไม่ใช่ผิดสี <laughs> เดี๋ยวจะลองทาน้องเต็มๆปากดู อืม จิ้มครั้งเดียวทาเต็มๆปากก็ได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน ได้แบบผลิตภัณฑ์กำลังกำลังสวยเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบทาปากตึบๆหน่อยก็คือประมาณนี้แหละ เราว่ากำลังดีแล้วนะคะ ไม่ต้องหลายจิ้มนะ ไม่ต้องหลายจุ่มมาก แต่ว่าเห็นความเงาเยอะไหมก็คือ อืม ก็คือประมาณนี้ทุกคน ไม่ได้ให้ความเงาแบบเงาเงาแบบกลอสอะ แต่ว่าถ้าทาประมาณนี้สีกำลังสวยนะคะ แล้วมันก็ปากเนี่ยไม่ได้แห้ง แต่มีความสติกกี้ นะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะเมมให้ดูนะ อ่า แล้วด้วยความที่เราเป็นคนไม่ชอบทาให้มันมีขอบปากอย่างนี้นะคะ ปกติแล้วนะก็จะรีบเกลี่ยนะคะ เพราะว่าตอนที่ทาแล้วเนี่ยมันจะเป็นขอบปากทุกคน ทาเต็มๆนะคะ เดี๋ยวลองจุบให้ดูน่าจะประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ อ่ะ นี่นะ มันก็มีสีติดอยู่นิดนึงนะคะ สีที่มันอยู่ข้างในอ่ะนะ มัน มันหลุดง่ายนะคะ อันนี้ก็ลอกออกมานิดนึง อาจจะต้องรอให้มันเซ็ตตัวนานกว่านี้อีกหน่อย มีความเงาเงาแล้วปากก็ไม่ได้แห้ง ไม่ได้ตึง ก็ยังคงมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะคะ แล้วข้างในปากเนี่ยมันก็รู้สึก ถึงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ เนี่ย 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 มันมีความแบบเงาเงาติดมาด้วยนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าความเงามันจะติดออกมาใช่ไหม มันน่าแปลกที่อยู่ๆเดี๋ยวไปอยู่ไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะกลับมาเงาอีกทุกคน มัน มันจะกลับมาเงาอีกไม่รู้ว่า <laughs> มันดึงความเงามาจากไหนนะ อืม เนี่ยถ้าเมมเมมแล้วเงามันหายใช่ไหม สักพักหนึ่งเงามันก็จะขึ้นมาอีกนะ และเดี๋ยวจะ แบบจุ๊บแบบนานๆเลยนะทุกคน เมื่อกี้จุ๊บแบบจุ๊บๆใช่ไหม อันนี้จะจุ๊บแบบนานๆให้ดู อ่ะ ถ้าจุ๊บแบบนานๆก็คือติดนะคะ ติดอยู่ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวจะลองสองรอบแล้วกันนะ ไง เห็นไหมถ้าจุ๊บแบบนานๆแบบทิ้งไว้แบบอ้วกอย่างนี้เลยอะติดนะคะ อ่ะตอนลบซึ่งจะบอกว่านะคะ กระดาษเช็ดเครื่องสำอาง นะคะแต่ว่ากระดาษเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเช็ดแทบไม่ออกเลยนะทุกคนต้องใช้เวลาเลยนะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะในคลิปของ Makeup of the Year นะพูดถึงไอ้ลิปตัวนี้ไว้นะคะว่าไปลองที่ร้านใช่ไหมแล้วใช้ remove ของ remover ของร้านอะมันเอาออกยากมากนะคิดว่ามันเป็น remover ที่เป็นเช็ดหน้าธรรมดานะมันก็เลยไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นลอง eye remover เท่านั้นนะคะมันถึงจะออกได้ง่ายก็คือ มาทาสีต่อไปกันนะทุกคนสีเบอร์ห้าสิบ Wicked นะคะปกติสีอย่างเงี้ยนะจะเอาไว้ตินข้างในนะทุกคนเพราะว่าสีมันค่อนข้างจี๊ดจ๊าดแต่ถ้าใครอยากได้ความสดใส แบบเดี่ยวๆก็ได้นะถ้าทาน้อยก็รีบเกลี่ยนะทุกคนเพราะว่ามันแห้งง่ายนะคะแห้งง่ายแต่ว่ายังพอมีเวลาเกลี่ยอยู่นะอ่ะ ทาบางๆก็ Wicked สีประมาณนี้นะคะ ชมพูกุหลาบเลยนะทุกคนว่ามันน่ารักดีนะคะส่วนตัวนั้นก็จะเอาไว้ตินนั่นแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะลองทาสี Wicked เต็มๆให้ดูนะคะแซบแน่นอนทุกคนสายแซบเนี่ยต้องชอบสีแบบนี้มันแซบด้วยแล้วมันก็ดูสดใสด้วยนะคะอ่ะ หนึ่งจิ้มเท่านั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เบนขอปากข้างล่างนิดนึงนะคะก็จะได้ สีที่จัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ Wicked ค่ะ คือส่วนตัวนั้นไม่ได้ทาแบบเดี่ยวๆแบบนี้เต็มๆหรอกนะถ้าเกิดว่าสีแบบเข้มๆส่วนใหญ่นะก็จะทาแบบ mix กับสีอ่อนนะคะสีอ่อนต่างๆให้มันดูหวานละมุนนะคะอยากเป็นคนหวานๆเหมือนเดิมนะคะเห็นความฉายไหมอ่ะ นี่นะคะถ่วงเวลาให้ถึงแบบหนึ่งนาทีหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะจุ๊บให้ดูนะคะ <coughs> มือเปล่าๆนะทุกคนก็มาจุ๊บให้ดูกันนะคะ อ่ะ หนึ่ง อันนี้ไม่ติดทุกคนไม่ติดนะคะอ่ะ อ๋อนี่ นี่นะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย มันติดนะแต่ว่ามันส่วนที่มันแบบลอกๆออกมาก็คือข้างในนะคะข้างนอกเนี่ยมันไม่ติดเห็นปะ เมื่อกี้จุบไปแล้วนะคะแต่ว่าความเงาก็คือยังกลับมาเหมือนเดิมและทดสอบความสติกกี้ เหมือนกันนะคะ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคือถ้าทาหนาทาหนาหนึ่งชั้นเนี่ยไอ้ทาหนาแบบหนึ่งปาดเนี่ยมันไม่เป็นไรนะคะมันมันกำลังดีสีกำลังสวยมันไม่ตกร่องนะคะคือแบบพอขยับปากเงี้ย มันไม่ตกร่องนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทาหนากว่านี้แล้วลองทาแบบเบิ้ลอีกชั้นที่สองและชั้นที่สามมันจะเริ่มเป็นนะคะก็คือ พอทาไปใช่ไหมมันหนา มันจะได้ความชายที่มากกว่านี้มากๆ เหมือน มันจะได้ความชายที่ใกล้เคียงกับที่เขาโฆษณาทุกคน แต่ว่า มันเวลาเราพูดเราขยับปากเราหออย่างเงี้ย ไปมานะคะ มันก็จะมีร่องเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นปุ๊บ มันไม่หายไปทุกคน แม้ว่าจะเม้มปากแบบแบบแบบแล้วมันก็ไม่หายนะคะ อืม ความชายมันกลับมา แต่ว่าไอ้ถ้าเกิดว่าทาเกินสองรอบขึ้นไปอ่ะ มันจะตกร่องนะคะ มันจะเป็นร่องริมฝีปากชัดเจนมากๆเลยนะ ก็ไม่แนะนำให้ทาเกินหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ความกลอสมากกว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ลิปกลอส แต่นั้นก็ไม่อยากจะให้ใช้ เพราะว่ามันจะทำละลายสิ่งนี้นะคะ แล้วมันก็จะ หลุดลอกนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้จะลองจุ๊บนานๆให้ดูนะคะ เนื่องจากพูดมานานสักพักหนึ่งแล้วก็จะ ทุกคนอันนี้จุ๊บนานๆก็ไม่เป็นอ่ะ ดูดิมันหลุดออกมาน้อยมาก น้อยมากนะคะ น้อยกว่าสี เอ่อ สีหกสิบเมื่อกี้เยอะเลยนะคะ นี้นะ อ่าฮะ สีบนปากก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ วันนี้จะอยู่ใกล้ๆกันไปนิดนึงนะคะ น่ากลัวนิดหน่อย อันนี้จุ๊บนานๆแล้วไม่ ไม่ออกอ่ะ เออ งงมาก ปกติสีเข้มมันจะหลุดง่ายกว่าใช่ไหม เดี๋ยวรออีกที <laughs> เพื่อความสะใจนะคะ อืม อ่า ต้องชุบนานอย่างนี้ ทุกคน อ่ะ หลุดนะคะ ถ้าจุ๊บนานแบบนานเลยนะ คืออันนี้จะไม่ตัดต่อนะคะ เดี๋ยวจะจุบความนานให้ดู เนี่ย เห็นปะ ถ้าจุ๊บนานๆอ่ะ มัน มันจะหลุดนะคะ นี่ นะคะ แต่ว่าบนปากนั้น <laughs> ยังอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน ปากคุณจะไม่สบอีกต่อไปนะคะ ก็คือยังอยู่และอะไรเอ่ย ค่อยๆกลับมาเงาอีกแล้วทุกคน เห็นปะ ค่อยๆกลับมาเงาอีกแล้ว งงมาก อืม มา เดี๋ยวจะลองทาแบบสอง สองอันให้ดูนะคะ ตัวเขาเองนั้นนะคะ ก็คือ จะสามารถเบลนเข้ากันได้ไหม ก็ก่อนอื่นทาสีอ่อนไปก่อนนะจ๊ะ และสีที่หลังมือยังอยู่ดีนะคะ ยังถึงแม้ว่าแขนเสื้อจะปัดไปปัดมาน้องก็ยังไม่หายไปทุกคน อ่ะ แล้วก็จะทาสีที่สองกันนะคะ อันนี้ตินข้างใน ไม่ต้องใช้มือเกลี่ยเลย <laughs> นี่นะคะ เบลนเข้ากันได้ดีมากนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่า ยังหนึบเหมือนเดิม <laughs> นะคะ อ่ะ และติดฟัน เหมือนเดิมทุกคน นะคะ ถ้าใครทาก็อย่าลืมดูฟันดีๆนะทุกคน ถ้าเกิดหลังจากหนึ่งรอบเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยติดแหละนะคะ เดี๋ยวเราจุบให้ดูก่อน อุ้ยสามจุ๊บแล้วทุกคนไม่ติดเลย ไม่ติดเลยนะคะ ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมาก <laughs> อ่ะจุ๊บสามรอบไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา จะเรื่องจะเรื่องอัญเชิญแก้วน้ำนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรเอ่ย จุ๊บไม่ติดแล้ว หลอดติดไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นหลอดนะคะ นี่หลอดยังไม่มียังไม่มีสีนะทุกคนเห็นหลอดของเราไหม ยังไม่มีสีนะคะอืม ติดหลอดนิดนึงนะคะ เห็นหลอดหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ ลำบากแล้วสิ นี่ มีลิปสติกติดอยู่ มันเกิดจากข้างในนะคะ แต่ว่าน้อยมากทุกคนน้อยแบบน้อยมากๆ แล้วก็ อัญเชิญแก้วอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือน้องแก้วน้ำ <laughs> ดิสนีย์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะมา ให้ดู นี่เมื่อกี้ไปตรงนี้ใช่ไหม เห็นหรือเปล่าเอ่ย แก้วน้ำก็ไม่เปื้อนนะคะ คือมันสีมันไม่ติดเลยทุกคน เห็นหรือเปล่า จะให้เห็นยังไงว่ามันไม่ติด คือมันไม่มีสีนะทุกคนนะ ตรงนี้นะ แถวนี้นะ เห็นปะแต่มันมีติดที่มันมีความมันติดนิดหน่อยนะคะ มีความเงา ไม่รู้จะเห็นไหม แต่ว่าอันจริงๆเนี่ย มีความเงาติดอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าน้อยมากทุกคน แก้วก็ไม่ค่อยติด หลอดก็ไม่ค่อยติดนะคะ ทนทานทายาทมากๆเลยทีนี้เนี่ยพูดถึงว่านะคะนัทลองทาตอนนอนนะ คือปกติเราชอบลองทาลิปแบบ overnight ทุกคนเพื่อดูว่าปากมันจะแบบตอนตื่นมาแล้วมันจะยังอยู่ไหม มันจะเปื้อนที่นอนหรือเปล่า หรือว่ามันจะแบบปากเราจะแห้งไหม เพราะว่าพูดตรงๆว่านะเป็นคนปากแห้งมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนอนปกติจะใช้ Laneige เนี่ย แพ็คแบบเยอะมากทุกคนเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของริมฝีปากเอาไว้ ให้มันแบบอิ่มฟูอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือ แล้วก็จะลองทาแบบตอนกลางคืน ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยนะทาแบบหนึ่งจุ่มแล้วก็ทาทั้งปากแบบแน่นๆนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยปากไม่แห้งทุกคนไม่แห้งเลย งงมาก ว่าแบบปากไม่แห้งได้ไงวะ โอเคนะ คือมันสีมันยังแน่นอยู่ตื่นเช้ามาเนี่ยสียังแน่น สียังสวยไม่หลุดลอกไม่กระเด็นกระดอนไปไหนเลยทุกคน ไม่พูดเล่นนี่พูดจริงๆนะคะ ก็คือนอนเฉยๆนะทุกคน แบบนอนเฉยๆนะ ก็คือสีไม่กระเด็นกระดอนไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ แบบมีความตึบมีความแบบขอบปากนี่ยังยังอยู่นิ่งเลยอ่ะ มันแบบว่ามันไม่เหมือนกลอส เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกลอสจริงๆเนี่ย เวลาทาสีแล้วทากลอสทับเนี่ย บางทีกลอสมันจะไหลนะคะ แต่อันเนี้ยไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นเลยสีไม่ไหล ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะคะ แล้วสีก็แน่นตึบเหมือนเดิมที่สำคัญที่สุดก็คือปากไม่แห้ง เนี่ยอยากจะเน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำว่าปากไม่แห้งทุกคน แล้วก็แล้วก็จะบอกข้อดีข้อเสียโดยสรุปให้ฟังนะคะ ว่าข้อดีก็คือน้องเนี่ยมี pigment สีที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีเวลาให้เราเกลี่ยได้สายฝอสายแบบแซบอะไรได้หมดนะคะ ซื้อหนึ่งแท่งหวานก็ได้แซบก็ได้มันแบบมันดีมากๆ คือลิปก่อนหน้านี้มันเป็นรุ่น matte ใช่ไหมมันแน่นมากก็จริงแต่นะเคยพยายามลองใช้แล้วแต่ว่ามันเกลี่ยไม่ค่อยไปนะคะ ซึ่งแล้วแต่ชอบความ matte แต่ว่าไม่ชอบความที่มันเกลี่ยไม่ไปเพราะเราชอบความฟุ้งนึกออกปะรุ่นนั้นก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะ แต่อันนี้ดีมากเพราะว่ามันเกลี่ยได้นะคะ แล้วก็นะคะ ข้อดีก็คือมันไม่แห้งเลย มันให้ความเงาอยู่นิดหน่อยนะ ก็คือแบบดูปากมีสุขภาพดีก็แล้วกัน ถ้าทาแบบแล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ ไม่ไม่ว่าเราจะแบบเมื่อกี้ทดลองให้ดูแล้วว่าแบบหลอดก็ไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็แก้วน้ำก็ไม่ติดนะทุกคน อืม เวลาจุ๊บหลังมือเนี่ย คือถ้าจุ๊บจุ๊บเฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ติด แต่ว่ามันจะติดความเงาอ่ะสีมันไม่ติดแต่ความเงามันจะติดนะคะ ซึ่งความเงาติดแล้ว แล้วปากมันจะหายเงาไหม ไม่ ข้อดีก็คืออยู่ๆมันก็จะเงาขึ้นมาอีกทุกคน งงมาก how ยังไง อย่างไรบอกก่อนนะคะ แต่ข้อเสียนะคะ ข้อเสียของมันก็คือมันหนึบๆอ่ะ มันหนึบๆ อย่างที่เคย อย่างที่บอกมาตลอดทางอะว่ามันหนึบๆ เวลาพูดเนี่ยมันก็จะรู้สึกหนึบๆนิดนึงอะนะ ถ้าเราไม่ได้ไปสนใจอะไรมากกับมันก็คงจะไม่เป็นปัญหานะคะ คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเวลาทาเยอะนะคะ ทาเยอะของนั้นก็หมายถึงสองปาดขึ้นมา คือ คือหนึ่งจุ่มใช่ไหม หนึ่งครั้งเนี่ยไม่เป็นปัญหา ถ้าเราอยากจะเติมจุ่มที่สอง จุ่มที่สาม ทันทีนะ ไม่ใช่แบบเติมลิประหว่างวันนะ เติมลิประหว่างวันไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าถ้าแบบเติมทันทีแบบทาที่หนึ่งอ่ะแห้ง แล้วทารอบสองเนี่ยจะมีปัญหาแล้ว เพราะพอรอบที่สองขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้มันหนาไง พอมันหนาแล้วเวลาเราขยับปากเนี้ย มันก็จะเกิดร่อง พอมันเกิดร่องปุ๊บ มันก็จะไม่กลับคืนสู่แบบเดิมอะ นึกออกปะ ปากมันก็จะเป็นร่องร่องร่อง คือมันดูเอจมากๆนะคะ ข้อเสียก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าทาแล้วมันจะติดฟันนะคะ มัน มันมีโอกาสที่จะติดฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเช็คให้ดีว่ามันติดหรือเปล่านะคะ ถ้าทาสองรอบเนี่ยมันมีโอกาสติดฟันมากๆเลย แต่ถ้าทารอบเดียวเนี่ยก็ลองเช็คดูก็จะเป็น ก็จะเป็นการดีนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นข้อเสียหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นไวนิลมันเป็นความ shine นะคะ มันแบบว่ามันโฆษณาออกมาดู ดูแบบวิ้ง มันดูแบบ gloss มากๆ มันดูฉ่ำมากๆนะคะ ซึ่งของจริงแล้วมันฉ่ำขนาดนั้นไหม นั่นก็บอกว่ามันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นทุกคนนะทา แบบที่มันแบบที่มันจะไม่หนึบมากจนเกินไปปากไม่แตกเป็นร่องอะ่ะคือมันให้ความ shine ขนาดโฆษณาไม่ได้นะคะถ้าอยากจะได้แบบโฆษณาเนี่ยก็คือจะต้องทาแบบเยอะๆซึ่งพอทาแบบเยอะๆก็อย่างที่นัทบอกไปว่ามันแตกนะคะมันเป็นร่องแล้วมันก็จะเหนียวมันจะหนึบมากๆปากมันก็จะรู้สึกหนักนะคะอ๋อมีอีกสีหนึ่งที่นัทคิดว่ามันน่าตำมากๆและไม่ได้ตำมานะคะก็คือสีเบอร์หกสิบห้า Saucy นะคะน้อง Saucy ก็เป็นสีออกแบบชมพูนูดที่น่ารักมากๆนะคะมันก็จะอารมณ์ feel แบบอันเนี้ยแต่ว่าเป็นสีชมพูนูดนะคะเนี่ยแหละสามหลอดนั้นอะเป็นสีที่แนะนำมากๆนะคะแล้วก็สองสีนี้ก็เป็นนัทสุดๆเลยนะคะสำหรับสาวหวานที่แบบว่า นะคะเราแบบว่าอยากจะดูเด็ก <laughs> นะคะก็ก็เป็นสีที่เลือกมาแล้วก็ชอบมากๆนะคะส่วนสีที่ใกล้เคียงนะคะอ่ะสวันนี้ยังอยู่เราจะมาหาสีใกล้เคียงกันทุกคนจากสีที่นัทมีนะคะซึ่งสีที่นัทมีนั้นก็หมายถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแม็กนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะน้อง คนนี้อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ น้องคนนี้เลยนะคะสามหนึ่งสี่นะคะสามหนึ่งสี่ Move It Over นะคะก็คือจะใกล้เคียงกับสี สีนี้ คือมันเหมือนขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่นะคะแต่ว่ามันแบบมันใกล้เคียงไหมนะว่ามันใกล้เคียงนะเนี่ยอ่ะทาให้ดูข้างๆนี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นเนื้อแบบ powder มันก็จะดูอ่อนกว่านิดนึงนะเห็นปะอันนี้นะ เนี่ยแต่พอเกลี่ยออกมาแล้วนะมันจะคล้ายๆกันเดี๋ยวเกลี่ยให้ดูนะคะ มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่จะให้ feel คล้ายๆกันสีนะสีเนี่ยอ่ะ อันนี้ Move It Over นะคะอันนี้เออเบอร์หกสิบนะคะใกล้ไหมแต่ว่าใกล้นะพอทาปากเนี่ยใกล้มากนะคะไม่มีสีอันไหนที่ใกล้อันนี้เลยทุกคน เอาฮุฮุฮุแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนที่จะหาสีใกล้เคียงกับน้องคนนี้ในแบบว่าเออราคาที่สูงกว่านะคะก็คือน้องเอ่อ วาย เอส แอล เบอร์สิบเก้านะคะอันนี้เป็นแพ็กเกจ limited ซึ่งอันนี้มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ เดี๋ยวนะเราไปจุ้งตรงไหนดีเดี๋ยวขอจุ้งตรงนี้นะ อันนี้มีสิทธิ์ทุกคนน้อง วาย เอส แอล อันนี้นะคะก็คือสีนี้ทุกคนนี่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 อันนี้ใกล้เคียงนะคะนี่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 อันนี้ทุกคนเย้เราหาสีที่ใกล้เคียงกับน้องเบอร์ อะไรนะห้าสิบ Wicked เจอแล้วนะคะนี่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  วาย เอส แอล ทุกคน <laughs> หาทำหาทำเดี๋ยวก่อนอ่ะทุกคนวันนี้การทดลองก็หมดแล้วนะคะ มันก็เป็นประมาณนี้แหละนะกับน้องสีน้องไวนิลนะคะสองสีนี้นะก็คิดว่ามันน่ารักมากๆแล้วก็ทนจริงๆนะทุกคนนะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในราคาแบบสองร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็หมดแล้วนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้นะก็จะขอบคุณมากๆๆจริงๆนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะได้เตือนเวลาที่มีคลิปออกใหม่นะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย